สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิด ดังๆ ภาษาไทย Daily Vlog โอเควันนี้เอ่อพูดถึงอะไร จริงๆแล้วเอ่อ ทุก วันอาทิตย์ ก็เป็นเมื่อคืน ผมจะ ทำ แลกเปลี่ยนภาษาออนไลน์ เป็นประชุมแลกเปลี่ยนภาษา กับเอ่อคนไทย เรามีคนไทยแล้วก็ คนที่พูดภาษาอังกฤษ มีคนที่พูดภาษาไทย แล้วก็อยาก ฝึกพูดภาษาอังกฤษแล้วก็มีคนที่พูดภาษาอังกฤษแล้วก็อยากฝึกพูดภาษาไทย เราจะเจอกันใน Zoom แล้วก็ แลกเปลี่ยนภาษา เอ่อช่วงนี้อืม มีปัญหาจริงๆแล้วทุกอาทิตย์ <laughs> มีปัญหา กับเอ่อ ผมผมอยากเอ่อ อะไรนะอุดร อุดร อุดรสมบูรณ์อ๋ออุดร เรียกว่าอะไรอุดรผมอยาก balance มี คนเรียนอังกฤษกับคนเรียนไทย เท่าเท่ากัน คนเท่ากันแต่ว่า เอ่อ ยากมากเพราะว่าบางบางครั้ง บางคนมาได้บาง ครั้งเอ่อบางคนมาไม่ได้ แล้วก็ อืม จัดการ ยากนิดหน่อยแล้วก็เมื่อคืนมี คนไทยสามคนแล้วก็ ฝรั่งหรือคนพูดภาษาอังกฤษแค่หนึ่งคนเป็นคนเป็นผม ถ้าเราคุยกันได้แต่ว่า น่าจะอืมจะดีกว่าถ้ามี อ่าคนพูดภาษาอังกฤษอ่าอังกฤษมากกว่า แต่ว่าน่าจะถ้าผมไป หาคนที่พูดภาษาอังกฤษ สำเร็จแล้วแล้วก็ชวนเขามาแล้วก็เขามา น่าจะจะเกิด ปัญหา อีกหนึ่ง ฝั่งว่ามีคนพูดภาษาอังกฤษ มากกว่าคนพูดภาษาไทย ก็จะมีปัญหาแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนฝั่งมีปัญหาฝั่งนี้แล้วก็ ฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งนู้นแบบนั้น ก็ทำให้มี คน เอ่อจำนวนคนเท่ากัน ยาก นิดหน่อย <laughs> ยากนิดหน่อย ไม่เป็นไร จะ ทำต่อไปแล้วก็ ไม่ไม่ไม่มีปัญหาใหญ่มากเพราะว่า ส่วนใหญ่เราคุยได้คุยได้ แต่ ประโยชน์ เอ่อประโยชน์ได้ประโยชน์ ก็ อืม ถ้าแม้ว่าถ้า มีโอกาสฝึก พูดภาษาน้อยกว่า วันอื่นจะยังมีโอกาสที่คุยกันมีความสุข อ่า แลกเปลี่ยนข้อมูลหรือความคิดก็ทำได้ ก็ไม่ไม่ค่อย คาดหวังมากแต่ว่า อืมใช่ แค่เป็น เป็นปัญหากับเอ่อทำให้ดีที่สุด สำหรับแลกเปลี่ยนภาษา โอเคสำหรับวันนี้น่าจะพอแล้วนะครับขอบคุณที่เอ่อมาดูวิดีโอ ของผมวันนี้ แล้วก็ผมจะเจอกับคุณใน วิดีโอพรุ่งนี้นะครับขอบคุณครับ